สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงใน อี พี ที่สองนะครับ เรื่องการสร้างแอพพลิเคชันบนมือถือด้วย Google Sheet แบบมืออาชีพนะครับ ก็ใน อี พี ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการสร้างระบบเก็บข้อมูลนักศึกษานะครับ สามารถเพิ่มได้โชว์ในรูปแบบต่างๆได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาฝึกกันในเวิร์กช็อปที่สองนะครับ เรื่องการสร้างระบบ Login นะครับก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ การสร้างระบบ Login Logout นะครับ รวมไปถึงการกำหนดเข้าถึงข้อมูลนะครับของ User ต่างๆนะครับ ก็คือ แอดมินกับ User ธรรมดาเนี่ยจะเข้าถึงข้อมูลได้ต่างกันนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีระบบ Login นะครับ เราก็จะสามารถใช้อีเมลในการ Login ได้นะครับ นะครับ Continue นะครับ เมื่อเข้าไประบบก็จะถามหารหัส โอ ที พี นะครับ ก็เข้าไปเช็คในอีเมลนะครับ นั่นเองนะครับ ในกล่องจดหมายของ Gmail นะครับ นี่ครับ ก็จะมี โอ ที พี เด้งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เราก็ใส่ โอ ที พี ลงไปนะครับ เจ็ดสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า เจ็ดสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ครับ เมื่อใส่ข้อมูลถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับนี่ครับ ก็จะมีช่อง Logout นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับ หน้าหลักนะครับ รวมไปถึงนี่ครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเจอรูปของผู้ที่ใช้งานนะครับ จะไม่โชว์ทั้งหมดนะครับ โชว์เฉพาะคนที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ว่าล็อกอินเข้ามาเนี่ย มีประวัติอย่างไรนะครับ รวมไปถึงหน้า all user นะครับ ก็จะสามารถดูข้อมูลของ user ทั้งหมดได้นะครับสำหรับแอดมินนะครับ รวมไปถึงการแก้ไขนะครับ user ได้นะครับนี่ครับคลิกเข้าไปสามารถแก้ไขนะครับ ข้อมูลของ user ทุกคนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแอดมินนะครับ ส่วนหน้าของ user เนี่ยก็จะเข้าได้แค่สองฟังก์ชันนะครับ ก็คือหน้า home page กับหน้า student นะครับ ดูแค่ข้อมูลตัวเองได้นะครับ จะไม่สามารถดูข้อมูลของทุกคนได้ประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ได้สร้างนะครับโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลของแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีรูปภาพ มีแบนเนอร์นะครับ แล้วก็มีฐานข้อมูลเป็น Google Sheet นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดฐานข้อมูลขึ้นมาเลยครับ โอเค เมื่อเราเปิดฐานข้อมูลแล้วนะครับ ขั้นแรกที่ต้องทำนะครับ คือเราจะออกแบบให้มี สาม หน้านะครับ แล้วก็ให้มีฐานข้อมูลเก็บข้อมูลของการ Login ด้วยนะครับ ผมต้องการข้อมูลนักศึกษาแบบนี้แบบเดิมเลย เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับทำยังไงนะครับ ก็ไปที่นี่ครับชีตนะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ทำสำเนานะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะได้ หน้าชีตที่มีข้อมูลเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น student หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมี สาม หน้าแล้วนะครับสำหรับฐานข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสร้างฐานข้อมูลของ user ที่ใช้ Login นะครับ ก็กดบวก spreadsheet ใหม่นะครับ อันแรกก็จะเป็น name นะครับ ชื่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ email นะครับ แล้วก็ตามด้วย image นะครับ image นะครับ คราวนี้ผมต้องการให้ชื่อนะครับ ฐานข้อมูลนี้ตรงกับฐานข้อมูล student นะครับทำยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น member แล้วกันนะครับ member นะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็ อ่า ผมต้องการให้ชื่อเนี่ยมีข้อมูลตรงกับชื่อของฐานข้อมูล student นะครับ ก็พิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ไปที่ ชีทที่ต้องการให้เหมือนนะครับ ก็เลือกคลิกที่ข้อมูลของชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ชีต member ครับ enter ครับ นี่ครับ ชื่อมาแล้วนะครับ เราก็สามารถลาก ลงมาได้เลยครับ ตามข้อมูลที่มีนะครับ ข้อมูลมี อ่า ห้าคนนะครับ เราก็ลากลงมาห้าชื่อนะครับ เทคนิคนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาในการสร้างฐานข้อมูลที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่เหมือนมากนะครับ ต่อไปอีเมลก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิก แล้วก็เท่ากับนะครับ แล้วก็ไปที่ชีตนะครับ เลือกอีเมลครับ แล้วกลับไปที่ฐานข้อมูล Member เหมือนเดิมครับ Enter ครับ มาแล้วครับ แล้วก็ลากครับ ประมาณนี้นะครับ รูปภาพเหมือนกันนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ไปชีตที่ต้องการให้ field เหมือนแบบนั้นนะครับ ก็คลิกที่ field รูปภาพนะครับ กลับมาที่ Member ครับ Enter นี่ครับ มาแล้วครับ แล้วก็ลากลงมาเลยครับ รูปภาพก็จะ ทำสำเนาเหมือนกับ ฐานข้อมูลที่ต้องการเป๊ะๆนะครับ โอเค เมื่อเรากำหนดใส่รูปภาพครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมีการกำหนดสิทธิ์ผู้ใช้ นะครับ อ่า ผมแก้ให้เป็น ชื่อผมแล้วกันนะครับ สมชายเนี่ย เอาเป็นชื่อผมดีกว่านะครับ ชื่อผมแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง field นะครับ level นะครับ ก็คือ ผมจะใส่ให้ผมเป็นแอดมินเพียงคนเดียวนะครับ ก็คือ User อื่นก็จะเป็น User ธรรมดานะครับ แต่ว่าชื่อของคนแรกเนี่ยเมลนี้เนี่ยเป็นแอดมินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฐานข้อมูลนะครับ ก็จะมี Home Page นะครับ Student แล้วก็ Student หนึ่งนะครับ แล้วก็ Member นะครับ โอเค ต่อไปเราก็กลับมาที่กายแอปนะครับ เราจะมาเริ่มออกแบบฐานข้อมูลกันต่อเลยนะครับ โอเค เราก็เปิดแอปที่เราสร้างทิ้งไว้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันคลิกครับ ผมสร้างเป็น ไอ ที เอ็น เค แอป หนึ่งนะครับ ก็สร้างทิ้งไว้คล้ายๆกับ อี พี ที่หนึ่งที่เราสร้างนะครับ ระบบนักศึกษานะครับ มีแค่สองหน้าเท่านั้น นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะทำให้ระบบนะครับ สามารถ Login ได้ก่อนทำยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ไปที่นี่ครับ ฟันเฟืองตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ Privacy นะครับ ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ คลิกที่นี่ครับ มุมขวานะครับ Public with Mail นะครับ ก็คือเรากำหนดให้ มีความปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Public ครับ เพื่อเป็นการแชร์นะครับ อ่าผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ว่าสามารถ Login ได้ไหมนะครับ Copy นะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ มันจะเข้าถึงหน้าเว็บหน้าหลักหน้านี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรากำหนดความปลอดภัยให้เป็น Public with Email เนี่ย ต้องทำการ Login ก่อนนั่นเองนะครับ อ่าผมวางลิงก์ลงไปครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็จะสามารถ Login ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ระบบนะครับ ส่วนด้านหน้านี้เราก็สามารถปรับแต่งได้นิดหน่อยนะครับ วิธีการปรับแต่งหน้า Login นะครับ ก็นี่ครับ จาก Privacy ก็คลิกที่นี่ครับ Sign in Screen นะครับ เราก็สามารถใส่ข้อความลงไปได้นะครับ Login นะครับ as login ไอ ที เอ็น เค นะครับ นี่ครับ สามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับ รวมไปถึงการเปลี่ยนสีได้นิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Login นะครับ นี่ครับ ลอง refresh ครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็น Login ไอ ที เอ็น เค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าผมจะลอง Login ดูครับ ได้หรือเปล่านะครับ กด continue ครับ ใส่พินนะครับ ก็ไปดูที่กล่องข้อความนะครับ พินมาแล้วครับ แปดสามสามเจ็ดหก นะครับ Sign in นะครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็สามารถสร้าง Login ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากให้ Login เข้ามาแล้ว เห็นแค่ข้อมูลของเราคนเดียวทำยังไงนะครับ Login ปุ๊บ เจอแค่ข้อมูลของคนที่ Login เข้ามานะครับ ก็กลับไปที่แอปนะครับ แล้วก็ไปที่ฐานข้อมูลนะครับ อ่าไปที่หน้านี่ก่อนนะครับ student ก่อนนะครับ แล้วก็ไปฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็อีเมลเนี่ย คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ เลือกเป็น make row order นะครับ ประมาณนี้นะครับ make row order นะครับ เพื่อให้ข้อมูลจำนะครับ อันนี้คือ remove คือเอาออกนะครับ ต้องเลือกนี้นะครับ make row order นะครับ เพื่อให้ข้อมูลจำข้อมูลที่เรา Login เข้ามานะครับ ก็กลับไปที่แอปครับ นี่ครับ เท่านี้ก็จะโชว์ข้อมูลเฉพาะคนที่ Login เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าอยากให้โชว์ข้อมูลรายละเอียดนะครับ ก็คลิกไปที่จาก card เปลี่ยนเป็น detail นะครับ นี่ครับ อ๋อ detail ขึ้นมาแล้ว แต่รูปภาพผมไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ add picture เข้ามาใหม่นะครับ ที่เราเคยเรียนไปนะครับ แล้วก็สลับขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ Login เข้ามา ก็จะเจอแค่รูปเรารูปเดียวนะครับอ่ะผมลองสลับนะครับ เราสามารถทดสอบในนี้ได้นะครับ ลองสลับ user นะครับ เข้า user อีกคนหนึ่งนะครับ มาดูว่ารูปจะเปลี่ยนไหมนะครับ อ่าผมใช้หกสีเข้าไปนะครับ นี่ครับ หน้าหลักเปลี่ยนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเข้าคนไหนก็จะโชว์ user คนนั้นนะครับ นี่ครับปึ๊บนี่ครับ Login คนนี้โชว์คนนี้ Login คนนี้โชว์คนนี้นะครับ ก็จะโชว์เฉพาะคนที่เรา Login มานะครับ คราวนี้เราจะเพิ่มอีกหน้าหนึ่งเพื่อให้ดูข้อมูลทั้งหมดได้ทำยังไงนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้หน้าโชว์ข้อมูลนะครับ ส่วนตัวของคนที่ Login แล้วนะครับ ต่อไปผมจะสร้างเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะครับ ก็คือโชว์ข้อมูลของ User ทั้งหมดนะครับทำยังไงนะครับ ก็ไปที่แท็บเลยครับ กดบวกนะครับ เพื่อเพิ่มหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแท็บนะครับ เป็น all user นะครับ ตรง label ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อแท็บนะครับ ก็จะได้หน้าที่ชื่อว่า all user นะครับ จะมีหน้า home page หน้า student หน้า all user นะครับ คราวนี้ก็เลือกข้อมูลที่จะมาโชว์ใน all user นะครับ ไปที่ source นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ข้อมูลนะครับ ก็เลือกเป็น student หนึ่งนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับ student ที่เราโชว์เฉพาะคนที่ล็อกอินนะครับ คลิก student หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการโชว์ข้อมูลแบบหลายๆคนนะครับ อันนี้คือโชว์ข้อมูลของเจ้าของที่ล็อกอินเข้ามานะครับ อันนี้คือโชว์ข้อมูลทั้งหมดหลายๆคนนะครับ ก็เลือกเป็น title ได้นะครับ title ก็จะเป็นหลายๆหน้านะครับ คลิกที่ title list นะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ความใหญ่นะครับ ความกว้างของรูปนะครับ ตรง title shape นะครับ ถ้าอยากเป็นวงกลมก็เป็น circle นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตรง per row นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะเล็กลงนะครับสองจุดก็จะเล็กลงไปอีกนะครับสามจุดยิ่งเล็กเลยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับ จะให้หน้าโชว์ทั้งหมดเนี่ยจะโชว์รูปแบบประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการโชว์ทั้งหมดสามหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็จะให้แอดมินเท่านั้นนะครับ ที่สามารถเข้าข้อมูลได้สามหน้านะครับ โดยถ้าเป็น User ธรรมดาจะเข้าได้แค่หน้าหนึ่งกับหน้าสองนะครับ ไม่สามารถดูข้อมูลของ User ทั้งหมดได้ทำยังไงนะครับ ก็ไปที่มุมซ้ายนะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ชื่อเมลตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็แก้ข้อมูลตรงด้านมุมขวานะครับชีตนะครับ เลือกเป็น Member นะครับ ก็คือข้อมูลของ Login นั่นเองนะครับ นี่ครับ รูปภาพก็จะเด้งขึ้นมาโชว์นะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกการจัดการของแต่ละหน้านะครับ แล้วก็กลับมานะครับ มาที่หน้าที่สามนะครับ แล้วก็ไปที่ Option นะครับ เลือก Add Condition นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ แล้วก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็เลือกเป็น User Profile นะครับ แล้วก็ User Profile เนี่ย เลือกเป็น Level นะครับ เพราะ Level คือการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงนั่นเองนะครับ Level นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็น is นะครับ User Profile Level is นะครับ แล้วก็เป็น Admin นะครับ คือ Admin เท่านั้นนะครับ ที่สามารถเข้าหน้าที่สามได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดนะครับ กำหนด user profile level is admin นะครับ ผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสามารถ กำหนดการเข้าถึงได้หรือไม่นะครับผมลองนี่ครับเปลี่ยน เอาเป็น จันทองเข้ามาสิปุ๊บ นี่ครับหน้านี้เข้าไม่ได้นะครับ อภิวัตเข้าได้นะครับ อ่ากลับมาหน้าหลักนะครับลองเปลี่ยนอีกรอบครับ จันทองนะครับนี่ครับ เข้าได้แค่สองหน้านี้นะครับ ก็จะโชว์หน้าของตัวเองที่ Login เข้ามานะครับ แล้วกลับมาที่อภิวัตนะครับ ปุ๊บนี่ครับโชว์หน้าตัวเองนะครับแล้วก็ สามารถดูข้อมูลของ User ทั้งหมดได้นะครับ อ่าผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับก็อ่า ลอง Login ผ่านแอปจริงๆแล้วกันนะครับ อ่ากด Log out นะครับ ใส่เมลของแอดมินก่อนนะครับ Continue นะครับ แล้วก็ไปเอา โอ ที พี มาครับ สามเจ็ดหนึ่งสองหก สามเจ็ดหนึ่งสองหก นะครับ นี่ครับเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับโชว์หน้าตัวเอง โชว์หน้าข้อมูลนักศึกษาทั้งหมดนะครับ โอเคคราวนี้ล็อกเอาท์ครับ อ่าลองเข้าของ User ดูบ้างนะครับ เข้าไปดู โอ ที พี นะครับของเมลของ User นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด นี่ครับก็เข้าได้แค่สองหน้าประมาณนี้ นะครับ โอเคผมแถมให้อีกนิดนะครับถ้า อยากให้หน้าที่สามนี้นะครับแก้ไขข้อมูลได้ด้วยนะครับ คือหน้าแอดมินนั่นเองนะครับจะให้เข้าไปแก้ไขข้อมูล รูปแบบนี้ได้ด้วยทำไงนะครับอ่าผมเปลี่ยนหน้านี้ก่อนนะครับให้เป็นรูปภาพก่อนนะครับจะได้สวยงามนะครับ โอเค หน้าสามนะครับ จะทำให้แก้ไขได้ทำยังไงนะครับ ก็นี่ครับคลิกคำว่า edit form ตรงนี้นะครับ ติ๊ก allow user นะครับ นี่ครับเมื่อเข้ามาก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าลองใส่หกแปดเจ็ดเข้าไปนะครับแก้ไหม นี่ครับ เปลี่ยนเป็น หกแปดเจ็ด แล้วนะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลนะครับของ User ทั้งหมดได้ด้วยนะครับสำหรับหน้าของแอดมินนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ การสร้างระบบ Login นะครับ ก็หวังว่าคงจะนำไปพัฒนาในงานของผู้ที่เข้าชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ